เขาดมเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ว่าดินนั่นนะมีกลิ่นหอม ถ้าหอมเป็นกลิ่นดอกบัวหรือว่าดอกสารพีอะไรเนี่ยนะ มันก็แสดงว่าตรงนั้นนะเป็นที่ดินดี คนอยู่ก็จะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้ามีกลิ่นเหม็นสาบๆเหม็นเค็มๆหรือว่า บอกไม่ถูกละมันเหม็นกลิ่นไม่ดีอ่ะคนอยู่ก็คิดมักจะอยู่ไม่สุข
แหม ฮึดจะสร้างเรือนไทยขึ้นมาสักเรือน ปัญหามันช่างมากมายเสียเหลือเกิน ไหนจะหาไม้หาแบบ และยังต้องทำตามแบบแผนประเพณีซึ่งฟังจากป้าทองและแสนจะซับซ้อนยุ่งยาก แต่เรื่องนี้นะครับ นักอนุรักษ์ศิลปะอย่างผมเนี่ยสู้ขาดใจเลย ยังไงซะ เรือนไทยของผมจะต้องตรงตามแบบโบราณเปียบทุกประการ การสร้างเรือนไทยแบบโบราณเป็นความใฝ่ฝันของผมมานานแล้ว ผมประทับใจอะไรในเรือนไทยเหรอครับ เรือนไทย เดิมแบ่งออกเป็นสองประเภท คือเรือนเครื่องผูก กับเรือนเครื่องสับ เรือนเครื่องผูก ปลูกด้วยไม้ไผ่ล้วน เรือนเครื่องสับ ปลูกสร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้สัก ไม้เต็ง ไม้แดง ตามที่มีชุกชุมอยู่ในไทย เรือนไทยเดิมแต่ละภาค จะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิศาสตร์ นั่นหมายถึงว่า ลักษณะเรือนไทยคือศิลปะที่กลั่นกรองมาจากสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมไทย ผ่านการกลั่นกรองลองผิดลองถูกของบรรพบุรุษจนมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งพอจะสรุปได้ดังนี้ เรือนไทย มักมีหลังคาทรงสูง ซึ่งลักษณะหลังคาโปร่งชนิดจะช่วยให้เกิดการถ่ายเทของความร้อน และยังป้องกันฝนที่จะสาดเข้ามาข้างฝา ลักษณะใต้ถุนสูง ก็เหมาะกับภูมิประเทศที่มีน้ำเยอะ เช่นในเวลาน้ำหลาก และเป็นการป้องกันสัตว์ร้ายไปในตัว ลักษณะของการเข้าเดือย เข้าสลัก โดยใช้ตะปูแต่เพียงเล็กน้อย ทำให้ส่วนต่างๆสามารถถอดเคลื่อนย้ายได้ คือความมหัศจรรย์ของสถาปัตยกรรมไทยที่ไม่เหมือนชาติไหน พื้นที่นอกชาน ที่กว้างและเชื่อมต่อกัน เข้ากับลักษณะนิสัยในการใช้ชีวิต กับการนั่งกับพื้นและการทำงานในที่โล่ง ตลอดจนลักษณะที่อยู่อาศัยแบบโปร่ง เปิดรับการสัมผัสกับธรรมชาติ สมดุลกับภูมิอากาศ หรือแม้แต่ เส้นสายที่โค้งงอ แต่ละส่วนของตัวเรือนก็บ่งบอกถึงลักษณะทีท่าอ่อนช้อยอ่อนโยนของคนไทย ซึ่งในเรื่องของข้อมูลทางเรือนไทยนั้น ผมก็ได้จากบุคคลท่านนี้ รองศาสตราจารย์ฤทัยใจจงรัก ผู้ทำวิจัยเรื่องเรือนไทยเดิม อาจารย์ได้ให้ตัวอย่างการสอดคล้องของสภาพเรือนไทยกับวิถีชีวิตไว้ว่า
มันมีฮะการต้อนรับแขกเช่นว่ามีชานกว้างเนี่ย ชานกว้างแล้วก็เวลาเลี้ยงแต่งงานพิธีการต่างๆเลี้ยงพระแล้วก็เรียกชาวบ้านเนี่ย มาช่วยกันคนละไม้คนละมือคนนั้นก็หิ้วอาหารมาบ้างคนนี้หิ้วผลไม้มาช่วย มันแสดงออกถึง ความเป็นอยู่ของสังคม นะฮะ แล้วก็เลี้ยงกันอะไรกันยังอยู่ในชานนั่นน่ะหรืออยู่ใต้ถุนก็ช่วยกันชาวบ้านมาช่วยกันทำ ไม่ใช่ไปเลี้ยงกัน ซึ่งปัจจุบันนี้จำเป็นต้องไปเลี้ยงที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นอกจากในแง่รูปธรรมแล้ว บ้านเรือนไทยยังปลูกขึ้นจากขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ เรือนไทยมีลักษณะเป็นแบบครอบครัวขยาย เมื่อลูกหลานมีครอบครัว พ่อแม่ก็จะสร้างเรือนขวางเพิ่มขึ้น โดยอยู่บริเวณเดียวกัน ซึ่งก็จะเรียกใหม่ว่าเรือนหมู่ การจะสร้างเรือนถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องยึดในประเพณีอยู่มากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ ไม่ใช่เรื่องงมงาย หากเป็นเหตุผลอันสมควรที่ถูกแอบแฝงไว้เบื้องหลัง เช่นการสร้างความเชื่อที่ว่า ที่เสาตะเคียนตกมัน ผีดุ เจ้าของบ้าน ต้องรื้อเรือนทั้งหลังสร้างใหม่ ก็เนื่องจากเสานั้นมีน้ำมันที่ถูกความร้อนจนละลาย เมื่อละลายหมด ไม้ก็เป็นโพรงง่อนแง่นไม่มั่นคง หากไม่สร้างความเชื่อไว้ เจ้าของ ก็จะดูดายและอาจจะพบกับอันตรายในภายหลัง สถาปัตยกรรมเรือนไทยของเรานั้น นับเป็นศิลปะที่ประณีตล้ำลึกน่าภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะเรามีช่างไทยที่มีฝีมืออยู่ไม่น้อย อาชีพนี้มักจะสืบทอดกันอยู่เป็นสายตระกูล หากในปัจจุบันก็กระจัดกระจายพลัดพรากกันไป แหล่งบ้านเรือนไทยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ก็คือที่นี่ อำเภอบางประหัน จังหวัดอยุธยา หากท่านผู้ชมผ่านไปแถวอำเภอบางปะหัน บางครั้งท่านผู้ชมจะเห็น โครงหลังคาเรือนไทยขนาดเท่าหลังคาบ้านที่อยู่ได้จริงๆ วางเด่นอยู่ระเกะระกะรอการประกอบอยู่ ผู้คนในละแวกนี้ส่วนใหญ่ยึดอาชีพปลูกบ้านเรือนไทย ปลูกศาลพระภูมิไม้ และบางครั้งก็รับทำเฟอร์นิเจอร์ไม้อีกด้วย ช่างแถวนี้เล่าให้ฟังว่าการสร้างเรือนไทยในปัจจุบันต้องมีการประยุกต์ไปบ้างเพื่อสอดคล้องกับยุคสมัยและความต้องการของผู้ปลูก พวกเขาพบว่าในระยะหลังมานี่การปลูกเรือนไทยเป็นที่นิยมกันมากขึ้น ส่วนใหญ่กระทำเพื่อการอนุรักษ์หรือการท่องเที่ยว ส่วนการจะปลูกขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยจำกัดสิทธิ์แต่เฉพาะผู้มีอันจะกินเท่านั้น เพราะราคาไม้ที่แพงขึ้นจนน่าตกใจ เรือนไทยที่ต้องใช้พื้นที่กว้างๆมากๆเพื่อเปิดรับธรรมชาติ ดูจะเป็นการใช้พื้นที่อย่างฟุ่มเฟือยไปสำหรับคนฐานะปานกลาง คุณประทิน นายช่างท่านหนึ่งแห่งบางประหันเล่าให้ฟังว่า
ราคาไม้ไม่ต้องพูด มันแพงอยู่แล้ว แล้วก็
เทียบกับ
นโยบายการปิดป่าเนี่ย มันก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งแพงมากขึ้น
ยิ่งแพง แล้วมีปัญหากับธุรกิจการทำเรือนไทย
มันไม่มีปัญหาเนี่ย เพราะว่ายังไงล่ะแพงแล้วก็ว่าไปตามแพงใช่ไหม
ผมได้รู้จักนักวิชาการและนายช่างไปแล้ว ผมก็ออกสืบเสาะเพื่อพบกับเจ้าของเรือนไทยเพื่อเก็บข้อมูลเรือนไทยให้เป็นประโยชน์ที่สุด และผมก็มาพบกับบ้านเรือนไทยที่สร้างตามแบบโบราณไว้อย่างสวยงามที่สุดหลังหนึ่ง เรือนหลังนี้ เป็นเรือนเพื่อการอยู่อาศัยที่แท้จริงของครอบครัวนายแพทย์เล็กตันติสนี นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลกลางกรุงเทพ เรือนไทยของคุณหมอประกอบด้วยเรือน5หลัง เป็นลักษณะเรือนคหบดี ซึ่งเป็นเรือนหมู่ชนิดหนึ่ง นอกจากเรือนประธานและเรือนขวางสองหลังสำหรับพักผ่อนแล้ว ยังมีหอพระ และเรือนนั่งกลางสระบัวที่สวยงาม เมื่อผมย่างก้าวเข้ามาที่นี่ ผมก็รู้สึกอิจฉาคนที่นี่ทันที เส้นสายลายโค้งของตัวเรือนอ่อนโยนเหมือนจะยิ้มรับ สีเขียวของต้นไม้และความใสเย็นของสระบัว สร้างความแช่มชื่นแก่ผู้อยู่อาศัย
เรือนไทยนี่มีข้อดีมากเลย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นเรือนที่ โปร่งแล้วใต้ถุนโล่ง การระบายอากาศเนี่ยดีมากเลยครับ เราสามารถที่จะนอนโดยไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศก็ยังได้ครับ อย่างหน้าร้อนก็อย่างมากก็ใช้พัดลมสักตัวก็อยู่ได้ครับ อีกประการหนึ่งสำหรับ ผู้ที่มีรสนิยมทาง ชอบวรรณคดีนะหรือว่าชอบสะสมศิลปะวัตถุ เรือนไทยเนี่ยจะเป็นฉากที่ดีที่จะนำศิลปะวัตถุของท่านมาตกแต่ง โดยเฉ
ได้ยินอย่างนี้แล้วผมต้องสร้างเรือนไทยตามแบบโบราณให้ได้
ครูสวัสดีครับ
รัก <laughs>
นี่ครูที่ครูสั่งเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนี่รักช่วย
อะไรฮะ มีอะไรกิน
ดมดินให้หน่อยดินี่อุตส่าห์เอาดินใส่มาเลยนะเนี่ยช่วยดมหน่อยดิว่าดินเนี่ยมันกลิ่นเป็นยังไง
ดมดิน
ดมสิ กลิ่นอะไร
มันก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไร
ฮะ กลิ่นมันเป็นดอกบัวหรือว่ากลิ่นมันเป็นดอกสารพีแต่ฉันว่าเป็นกลิ่นดอกบัวมากกว่านะลองดมดิ ดมดิเอ้า
มันก็
เป็นไง
ไม่เห็นจะเป็นกลิ่นดอกอะไรมันก็ตุตุอ่ะ ทำไมครับ
ก็คือไม่ใช่คือป้าทองบอกว่าถ้าจะปลูกเรือนสร้างบ้านแบบไทยๆเนี่ยนะ
ครับ
เราก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราจะต้องไปเอาดินมาดินตรงนั้นนะที่เราจะปลูกนะเอามาดมดูซิว่ามันเป็นดอกอะไรถ้ากลิ่นเป็นดอกบัวดอกสารพีเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคล <laughs> เข้าใจไหมลองดมซิเป็นดอกอะไรฮะ
ครูไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย ผมว่ากลิ่นมันตุตุครูไปขุดมาตรงไหนหมาเหมอไปฉี่ไปอะไรมาหรือเปล่า
ทำไม แต่เห็นด้วยนะมันตุๆเหมือนกันนะเอ้ยเราอุปทานไป
ไม่ใช่ดินมันกลิ่นดอกไม้
เอามีอะไร
<laughs> นี่ครูที่ครูให้ผมไปตามรายละเอียดเรื่องไม้ที่จะมาสร้างบ้านนะอันนี้ผมไปคุยแล้วเรื่องราคาเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าจะเอาสั่งปุ๊บเข้ามาส่งเลย
ฮะ อ่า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  อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าฮะ อ่าดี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 อ๋อรายละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไม้หน้าสามเท่านี้ไม้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะ
นะ นี่คือตรงนี้ อ่า ฮะ ครับ
เสาเนี่ยนะ
เสา
เสาเนี่ยโบราณเนี่ยเขาบอกให้เลือกตัวผู้นะหรือไม่ก็เลือกตัวเมียเข้าใจเปล่าแล้วเรื่องไม้ที่มาทำขื่อเนี่ยนะมันจะต้องเป็นไม้ต้องตัดให้ได้เศษพอดีคือต้องเป็น9เข้าใจป่ะคือ9ฟุต9นิ้ว9อะไรก็ได้แต่ต้องตัดเป็นเศษ9ต้องบอกเขาบอกช่างเขาว่าให้เป็นเศษ9ให้ได้ไม่ฉะนั้นแล้วคือเลข9เป็นเลขที่เป็นมงคลเข้าใจไหมเราจะได้มีแต่ก้าวหน้าต่อไปก้าวหน้าต่อไป
เศษเก้า แล้วเสาต้องตัวผู้
ต้องตัวผู้ตัวเมียเข้าใจไหม
ตัว มีเพศ
ไม่ต้องมีอ้าวนี่ไม่รู้อะไรโทษอย่าลืมไปบอกเขานะ เข้าใจป่ะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าฮะ
ทำไม ไปไหนอะ
คือผมว่าครูช่างไปจัดการเองดีกว่านะฮะ
อะไร
จะให้ผมไปพูดเขาเรื่องเศษ9 นิ้วเรื่องเสาตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวเขาหาว่าผมบ้าเชิญครูตามสบายเลยนะครับผมช่วยได้เต็มที่แค่นี้นะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะมันเป็นนี่แค่บอกเขาว่าขอเศษ9เท่านั้นเอง
ในที่สุดท่านผู้ชมครับ ผมได้ประจักษ์กับความจริงอย่างหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การอนุรักษ์ โดยคงลักษณะเดิมไว้แบบไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็ใช่จะเป็นเรื่องที่จะถูกต้องซะทั้งหมด ปัจจุบันเรือนไทยไม่ได้เหมาะสมกับคนไทยทั้งหมด ซึ่งทั้งนี้ไม่ใช่เกิดจากคุณสมบัติของเรือนไทย หากเกิดจากการเปลี่ยนแปลงไปของชีวิตคนปัจจุบันต่างหาก คนปัจจุบันเปลี่ยนไปนั่งเก้าอี้ และมีกิจกรรมที่ทำให้ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนห้อง โดยที่เรือนไทย ไม่เหมาะต่อการกั้นห้อง เพราะในอดีต กิจกรรมของเรา อยู่ที่ท้องนาและลานบ้านเท่านั้น การคืบคลานเข้ามาของอารยธรรมตะวันตก เปลี่ยนวิถีชีวิตจากสังคมเกษตรไปเป็นสังคมเมือง นี่เป็นจุดที่ทำให้หน้าตาของบ้านเมืองไทยเราเปลี่ยนแปลง เกิดเรือนไทยประยุกต์ผสมกับสถาปัตยกรรมต่างชาติ ตลอดจนการรับเอาสถาปัตยกรรมต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบต่อมาในสมัยหลัง ในข้อนี้ อาจารย์ผุษดีทิพทัศน์ได้เคยทำวิจัยเรื่องบ้านและการเปลี่ยนแปลงของที่อยู่อาศัยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้อย่างน่าสนใจ ในผลการวิจัยกล่าวว่า รูปแบบที่อยู่อาศัยในปัจจุบัน มีอิทธิพลจากสภาพเศรษฐกิจของสังคมเมืองเป็นสำคัญ
ในช่วงต่อไปเนี่ยซึ่งประชาชนมีมากขึ้นแล้วที่ดินมีราคาสูงขึ้น เนี่ยนะคะลักษณะที่อยู่ก็อาจจะเป็นแบบนี้มากขึ้นโอกาสที่จะคนจะอยู่บ้านเดียวๆเนี่ยที่กว้างใหญ่อย่างแต่ก่อนเนี่ยคงจะน้อยลงนอกจากผู้ที่มีกำลัง มีฐานะทางเศรษฐกิจนะคะดีจริงๆเท่านั้นถึงจะอยู่ได้แล้วก็ขนาดเนื้อที่ก็จะลดลงนะคะนี่เราไม่พูดถึง บ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟอะไรเงี้ยนะคะคืออันนั้นก็คือเศรษฐีไปเลยก็จะมีเนื้อที่ใหญ่แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะนะคะคือมีบริเวณส่วนรวมซึ่งใช้ได้มีสนามมีบึงมีสระว่ายน้ำมี park มีอะไรต่ออะไรให้นะคะซึ่งอันนั้นก็สำหรับคนระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนกลุ่มที่ไม่มากของประเทศนะคะแต่คน ส่วนใหญ่ของประเทศคือชนชั้นกลางทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะคะก็คงจะ อาจจะต้องอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะคะซึ่งเนื้อที่จะน้อยลงละเดิมนี่บ้านจัดสรรเนื้อที่เป็น